นี่คือเครื่องบิน Airbus ลำใหม่ของ แอร์เอเชีย ใหม่ทุกอย่าง ใหม่ทุกลำ ยกเว้นผมที่เก่า เก่าประสบการณ์
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณค่ะ
ประทับใจตรงที่ว่าเราอยู่ที่นราธิวาสใช่ไหมคะเรามีสนามบินเป็นของเราเองเนี่ยไม่ต้องไปเดินทางขึ้นที่จังหวัดอื่น
อ๋อก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นสายการบินเดียวที่บินตรงไปนราธิวาสเลยใช่ไหมคะก็ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้ค่ะ
ดูแลผู้โดยสารดีมาก
เพราะว่ามันถูกแล้วก็มีเที่ยวบินให้เลือกเยอะอะค่ะ
อ๋อราคาถูกดีค่ะแล้วก็ตรงเวลาด้วยค่ะ
ค่ะบินกับแอร์เอเชียเพราะว่าอยากเจอณเดชน์ค่ะ
นี่สวยนะฮะที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำให้ผมช่วยนะครับนั่งสบายบินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทางฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นณเดชน์ป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้วและที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้นเหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้วผมติดใจแอร์เอเชีย
พนักงานน่ารักมาก
บินมากับแอร์เอเชียก็หลายครั้งคราวนี้คือประทับใจในส่วนของพนักงานต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้อนรับดีอะค่ะ
ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยค่ะขึ้นครั้งแรกก็แอร์เอเชียประทับใจมากเลยค่ะ
ชอบไปไหนเป็นแก๊งค่ะตัวแอร์เอเชียถูกดี
เปิดประสบการณ์ใหม่จากดอนเมืองให้คุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชีย
ก็สำหรับที่ผมเลือก แอร์เอเชีย นะครับก็เพราะว่า แอร์เอเชีย นะครับมีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะตลอดทั้งปีครับและอีกอย่างนะครับ แอร์เอเชีย สามารถเลือกโหลดน้ำหนักกระเป๋าได้ตามใจของเราเลยครับ
ก็มีเปิดหลายเส้นทางเนาะมีเปิดหลายเส้นทางขึ้น
ใช่เดินทางสะดวก
จากดอนเมืองคุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชียนิยามใหม่ของดอนเมือง
คลิกแป๊บเดียวก็ได้บินกับ Air Asia แล้วค่ะ
บินกับ Air Asia นะครับ เพราะว่าง่ายสะดวกที่สำคัญนะครับ เช็คอินแบบอัตโนมัติก็ขึ้นเครื่องได้แล้วครับ
ผมเป็นคนชอบเดินทางครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการโหลดกระเป๋าเนี่ยสำคัญมากครับ ที่ Air Asia โหลดกระเป๋าได้สะดวกและรวดเร็วมากครับผม
แอร์เอเชียอาหารอร่อยค่ะ สั่งกินทุก flight เลย
แอร์เอเชียแอร์สวยทุกคน เห็นแล้วอยากนอกใจแฟนเลยครับ
We like Thailand. We like Asia.
We fly every time with Air Asia. It's very great and beautiful.
The reason why I fly with AirAsia is because it's cheap. It gets me from here to Wuhan in China, like no other airline.
Hi, happy birthday, AirAsia. I like this company because I can go everywhere in Asia. Happy birthday, AirAsia.
Everyone can fly.
Everyone can fly.
Air Asia, everyone can fly.
ใครๆก็บินได้ค่ะ
แอร์เอเชียใครๆก็บินได้ค่ะ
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 แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
แอร์เอเชียใครๆก็บินได้ครับ
แอร์เอเชียใครๆก็บินได้